เฌอเบ็ทพาเนี่ย
ตอนนี้เด็กๆกำลังกินลูกอมแคร์แบร์กันอยู่ ออมเล็ตกินสีฟ้า ส่วนเฌอเบ็ทกินสีชมพู หวานไหมลูก
ค่ะหวานค่ะ
ส่วนพ่อเอ็มก็ไปซื้อ
มีของมาเซอร์ไพรส์แคร์แบร์เหมือนกัน
จริงเหรอซื้อแคร์แบร์มาเหรอ
ตรงนี้ แอบดูแอบ
ให้ดูนา
อุ้ย
เห็นไหมเห็นไหม
ให้ดูนา
เห็นอยู่นะ เขาบอกอะไรนะ
นะ
ให้ดูนา
เห็นอยู่นะ
นี่ไง
โอ้ย สวยจังเลยอ่ะ
มี มันคือตาปั๊มหรือเปล่ามันคืออะไรออมเล็ตรู้ไหม
ใช่ตาปั๊มไหม
อันนี้เป็นมัน
ออมเล็ตรู้ได้ไงอ่ะลูก
นี่อันเนี้ย
พ่อเอ็มรู้ไหม
มันเนื้อตาปั๊ม
ไม่รู้
ใช่เหรอ
ใช่ไหม
แต่ขนมมันก็จะมี
มันก็จะมี
อยากให้
เหมือนกันใช่ไหม
เป็นรูปดาวรูปหัวใจแล้วก็วงกลม
โอ้ยได้สิ่งนี้
ตาปั๊มแน่นอน
เออเหมือนตาปั๊มเลยนะไม่รู้ใช่หรือเปล่าเซเว่นเนี่ยอันละหลายบาทเหมือนกันนะ
เห็นไหม
เนี่ยซื้อมาให้เด็กๆเนี่ย
ยี่สิบบาทอยู่นะพ่อเอ็ม
ยี่สิบเก้าบาทเอ้ยยี่สิบเก้าบาท
เออแพงแพงแพงอ่ะเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยแพงมากเลย
เออประมาณสามสิบบาทอะประมาณนั้น อ่ะพ่อเอ็มลองแกะให้ดูหน่อยได้ไหม
เดี๋ยวเด็กๆกินแหวนกันสีอะไรอยู่
กินแหวนสี เฌอเบ็ทกินสีอะไรคะ
อ่ะ
อะไรออมเล็ตเป็นตัวนี้
ไม่ไม่เอา
ออมเล็ตกินสี
ให้ให้
พ่อ
ฟ้า
เอาตามสีให้เอาตามสี
เอ็ม มันเป็นตัวนี้
ให้เอาตามสี
อะไรออมเล็ตออมเล็ตบอกว่าออมเล็ตชอบสีสีฟ้า
ไม่ให้เอาตามสี
ไม่เอา
ออมเล็ต
ไม่เอา
แล้วเฌอเบ็ทเอาสีอะไรเฌอเบ็ทอยากได้สีอะไร
อ่ะ
พ่อเอ็มจัดการกับออมเล็ตยังไงที่
อาจารย์
ขัดใจพ่อแม่แบบนี้ทำไงดี
นี่อุตส่าห์พ่อเอ็มอุตส่าห์ซื้อมาให้ อ่ะเอาเลยเอาไป
อ๋อ
จะเบ็ดเอาไป
ไม่เอา
แน่เรื่องมากอีกแล้วนะออมเล็ตนะ
เรื่องมากกันจริงๆอุตส่าห์ซื้อไม่ไม่ต้องกินแล้ว
เย้
เอามาไม่ให้เอาทิ้งไปเลย
ไม่ให้ห้ามเก็บห้ามเก็บเอามาออมเล็ต
ทิ้งไปเลย สาแจกแล้วมันอะไรเนี่ย
ดูดาวสีชมพู
เอาเอาที่มือมาด้วย
ไม่ได้ดูดาวสี
เอาที่มือ
เอา
เอาเลย
มาเอาที่มือ
ที่มือมา
ก็ได้เอามา
มาดูก่อนเอาที่มือมาดูก่อน นี่อันนี้คือแหวนลูกอมแม่อู้ให้พ่อเอ็มอุตส่าห์ซื้อมาให้แล้วทะเลาะกันเอามานี่
พ่อเอ็มอะไรติดติด ติดสีมัน
นี่
หญ้ามั้งอะ
นี่ แม่อู้
ทำไงอะ
อะไรติดไม่รู้นี่ตามพ่อมา
เอาไปทิ้งไหมอุ้ยขี้หมา พ่อพ่อเอ็มอย่าอย่านะ
ป้าป้า
ขอโทษก่อน
แล้วป้าต้องไม่ซื้อเองนะ
ขอโทษก่อน
ขอโทษ
มาม่าไม่ควรซื้อนะ
ขอโทษก่อน
ขอโทษค่ะ
จิ้มเลย
จิ้มขี้หมาไปเลยนะ
ไม่เอา
นี่นะขี้หมานะ
ขอโทษก่อน
ขอโทษค่ะ
ร้องเพลงชาติก่อนยืนตรงๆแถวตรง ประเทศ ร้องดังๆ
ไม่ใช่ไม่ใช่โย ไม่ใช่ไม่ใช่
เออร้องไป
ด้วยไม่ใช่อยากจะไปจะไปจะชวน
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่รถมาเอาใหม่เอาใหม่
ดูไปเลย
เอาใหม่ใหม่ประเทศไทยใหม่
เอายืนกลางแดดนี่แม่โอ้ยืนกลางแดดด้วยร้องเพลงชาติแต่เอาเร็วร้องใหม่
เอาใหม่ ร้อนมากเลยนะ ไม่งั้นจะโดนขี้หมา
มีอันจิ้มขี้นะ
อุ้ยพ่อเอ็มอย่าไป
รวมมาเรียภาษา
ไทย
เจ็บผู้ชาย
เป็น
จะไปจะไปจะชวน
ส่วน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ด้วย ด้ว
สมัคร อ่ะเฌอเบ็ทได้เฌอเบ็ทเอาไปเลยเฌอเบ็ทเสียงดังมาก
เฌอเบ็ทเก่งมาก
เท
เออ
เอาไปเลยไปเลยไปเลย
ให้ไปเลยไปนั่งรอส่วนน้องเลยจ้ะ
อ่ะคนนี้รอคนนี้ร้องต่อ นี่พัดลมนี่เปิดเปล่าๆไปถ้าทนร้อนได้อ่ะ
อ่ะเป่าพัดลม
ประเทศ
อ่ะ
ดังๆมองกล้องด้วย
ไทยรวมมาเรือมันหลายไทย
รวมปลาเนื้ออะไรไม่มีปลาเนื้อ รวมเลือดเนื้อไม่ใช่รวมปลาเนื้อ
ประเทศมาใจมาสวย
ร้องให้พูด
อยู่ ลงกงดูได้สายมาหวน
ร้องให้ถูกต้องมองกล้อง
เออมาร่วมไว้
ร้องดีๆเดี๋ยวตอมอมาจับนะ
จำมาชา
พม่าเป็นเมียนมาปะเนี่ยลูก
ลิต ไหลได้ไหลสัก
ไม่ไหวแล้วพ่อเอ็ม
เออร้องอะไรไม่ให้แล้วเอาไปจิ้มขี้เอาไปจิ้มขี้
ไม่เอา จิ้มขี้ไปเลยพ่อเอ็ม จิ้มขี้ไปเลย
ร้องใหม่ร้องให้คนไทยร้อง
ร้องเป็นมาเอาดีๆร้องจบไหม
เฮ้ไม่ใช่โยนี่ไม่ใช่ใช่แค่นี้เอง
เออเอาเลยร้องอีกรอบหนึ่งมองกล้องดีๆ
เออ อ่ะ มองกล้องดูดิ
ประเทศไทยรวมเรือ
รวมพันเลืออะไรอ่ะ
หรือ
รวมเลือดเนื้อ
มะเขือแตงกวา
เอ้ย
ใช่ไหม
ประเทศ
ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อภาษา
ประชาเชื้อไทย
ไทย เป็นประชารัฐ
เป็นประชา รัฐ ประไทยของไทยทุกส่วน
ไทย
อยู่ดำรงคง
อยู่ดำรง คงไว้ค่ะพมว
ไว้ ได้ทั้งมวลพระงวนใครอ่ะพระงวนอ่ะ
ล
เอาไปพอแล้วรำคาญ
อ่ะ
โอ้ย
แล้วแจกลูกอมอีกอันไหมอ่ะพ่อเอ็ม
เราก็ไปโคไทยนะทำไมลูกเราล้อเพลงภาษาไทยไม่ช้าเลยอ่ะแม่
ไม่ซัดอ่ะ
เจ๊พี่แม่ไหมอ่ะเจ๊ดูอมพี่แม่ไหมอ่ะ
โอ้ เออเราเราอะไปโคไทยแท้ๆเลยอ่ะทำไมลูกเราถือร้องเพลงชาติไทยกันไม่ได้เลยอ่ะ
ดูได้ไหมอ่ะ
อ่ะลองพูดอีกรอบนึงขออีกรอบนึง
เจ๊ไม่ใช่โยนี่ไม่ใช่ไม่ใช่
มามาหน้ามาหน้าเดี๋ยวพ่อจะร้องให้ฟังมามาฟังพ่อร้องดีๆนะพ่อจะร้องให้ฟังนะตบมือเป็นจังหวะด้วยนะเนซอซาวาเพอะเรื่องอะสีซองอาลามตะลองเต็งกะลี
คนละเพลง
อะไรไม่ใช่เพลงชาติไทยเหรอ
ไปโอเคดีกว่าไม่อยากฟังแล้วเบื่อแล้ว
ไม่เอาละไม่เอาตัดคลิปนี้ไม่แจกละเดี๋ยวค่อยไปแจกคลิปหน้านะกดไลค์ให้หน่อยละกันอันนี้เป็นคลิปจิ้มขี้ละกันนะร้องเพลงชาติก็ไม่ชัด
โอเค
แจกของก็แย่งกัน
หนูไม่ใช่เหรอ
อ่ะปิดคลิปแล้วปิดคลิปแล้ว
หนูใช่ไหมอ่ะ
หนูอ่ะหนูอ่ะหนูอ่ะมั่นใจเอาความมั่นใจมาจากไหนอ่ะ
อ่ะขออีกรอบนึงปิดคลิปเลย
ขอชัดๆเลยประเทศ
บาเชบาชายโอนี่บาชาบาชาย เชบาชายันจะไปจะไปจะชวน
จะไปไหนก่อนจะไปไหน โอเคโอเคคลิปนี้ไปละ
อ่ะ ปิดคลิปก่อน
เจอใหม่คลิปหน้าอ่ะปิดคลิปหน่อยปิดคลิปหน่อย
อ่ะให้เฌอเบ็ทปิดคลิปหน่อยลูก
ฝากกด
ไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผู้ยาวด้วยนะคะสำหรับที่นี้ขอยอมไปค่ะ ขอไป
ขอตัวไปก่อน
สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันคลิป
ก่อน ขอตัวไป ก่อน
ใหม่คลิปหน้า
หน้านะคะ
บ๊ายบาย
จุ
บ๊ายบาย
จุ๊บ
๊บ
จบ